วันนี้นะครับผมนะก็จะมาพูดไว้ก่อนเลยนะว่า ซีซั่นนี้ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นแดงนะเพราะว่า เล่นแล้วแพ้รัวๆเลยสี่สี่แรงอะแบบมันตึงมากเลย แต่ละภาพไม่ใช่ภาพเดียวกันนะผมนะ ผมก็เล่นแบบชั่วโมงนึงเล่นรอบนึง หลายชั่วโมงเล่นรอบนึงเพราะแบบมันแพ้รัวๆเลยแล้วแบบ มันรู้สึกไม่อยากเล่น เลย ประมาณนั้นแหละ มันตึงมากๆแบบตึงจนแรงแบบจะแดงแล้วแบบ ตอนนั้นนะที่ผมนั้นเปิดให้ดูอะมันเป็นการแพ้แบบแพ้แบบเชิงอะไรแบบแพ้บ้างมันบางครั้งอะแต่ส่วนใหญ่ผมก็ชนะรัวๆเออแล้วผมขึ้นแดงมาได้ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี เล่นแรงสี่สี่แล้วกันนะช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป Free Fire เลย กลัวเบื่อกันก็เลยมาหาทำนะหาห้องแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะผมตื่นประมาณตีสี่ห้านาที มานั่งไต่แรง ก็สนุกดี มันก็ทำให้ใช้ชีวิตไร้คมน้ำนะ นอนสี่ทุ่มตื่นตีห้านะนะก็ถือว่าเป็นการ นอนที่ค่อนข้างเพียงพอละมั้ง เฮ้ย มาสุ่มเกลือให้ดู ใช่เกลือ ไปดูสแตทสิ่งที่เราได้มาดิ เอาสแตทนี้ดีกว่ากันเยอะเลย นี่ไปหาห้องกัน ก็นะมาเริ่มเกมแล้วนะมาเล่นกันเลย ชิวๆเหมือนอยู่อเมริกาอืม โคตรชิลบอกเลย ก็นะเหมือนตอนเราผมเล่นก็จะมีแบบเงียบๆนะนะ เพื่อนก็จะเงียบๆไปหน่อยไม่พูดไม่พูดไม่ นะวางไว้ตรงนี้นะจะได้ไม่เกะกะจอ ผมค่อนข้างที่จะไม่ได้ยินเสียงแต่ในคลิปอาจจะได้ยินเสียง เอ้ยนั่นไงลืมซื้อปืนนี่เข้าหัว เป้งเข้าหัว โคตรตึงบอกเลยถ้าไม่ตึงขนาดนี้เขาเป็นแรงฮีโร่ไม่ได้หรอก เป้งรัด รัดเก่ง รัดเก่งมากบอกเลย นี่ตึง มาแล้ว ชิว บอกเลยโคตรตึง นั่นนะก็น่าจะรู้แล้วนะว่าฝีมือผมพัฒนาจากรอบที่แล้วไปเยอะขนาดไหนนะนะ ผมก็จะบอกมาให้นะนะจากรอบที่แล้วเนี่ยพอผมขึ้นแดงเสร็จปุ๊บผมไม่ได้เล่นต่อเลยทำให้ฝีมือดีเซิร์ตตก แต่การกลับมาเล่นใหม่ทำให้ฝีมือซองผมพัฒนา เยอะมากๆเลย ก็เป็นข้อดีและข้อเสียนะนะ คงต้องมาเริ่มฝึก Desert ใหม่ให้มันกลับมาโหดเหมือนเดิมนะนะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่ามันฝีมือมันตกไปแล้ว มันควรที่จะต้อง กู้คืนกลับมาด้วยการฝึกฝนใหม่ เข้าหัว ผมอัปเกรดไปเลเวลสองแล้วนะ ไม่ต้องมาด่ากูจนนะ เอ้ย ล่วง โดนตุ๋ย มันแหลกด้วย เสียงผมค่อนข้างที่ไม่ได้ยินเสียงเกมเลยนะ ได้ยินนิดเดียวเอง เพราะว่าถ้าปรับเสียงเกมดังเดี๋ยวมันในคลิปมันจะดัง ถ้าในคลิปดังก็แปลว่าผมปรับเสียงให้มันดังขึ้น จะได้ยินเสียงพูดชัดๆ จะได้แบบเออเสียงพูดไม่ชัดแล้วมันแบบดูไม่สนุกอะไรประมาณนั้น ผมก็เลยนี่เล่นแม็กเจ็ด แต่ที่แล้วผมเจอตี้เล่นแม็กเจ็ดแม่งเล่นทั้งทีมเลย โคตรโหด เสียงค่อนข้างเบานะ รอไมค์มาอีกไม่นานไมค์ผมก็จะได้แล้ว แล้วก็ คิว แอนด์ เอ ได้แน่นอน น่าจะประมาณ น่าจะทำตอนเย็นๆมั้งเย็นของวันนี้นะ ไม่ใช่ เย็น เพราะวันนี้ผมถ่ายไว้วันที่หนึ่ง อุ๊ย โดนเข้าละ โดนเข้า จบเลย ตึก ถ้าไม่แก้ถ้ามันไม่วิ่งเข้ามานะ สวยแล้ว ไม่แก้กำลังจะเป็นไฮไลท์ได้เลย เฮ้ย สวย พี่หลามใจเกเร เอ๊ะ หลามสแนปปี้ ไม่ใช่หลามใจเกเร ผิดอัน ผิดอัน เอ๊ะ ก็ได้นะเนี่ย พี่หลามใจเกเร เออ สวย พี่หลามใจเกเรกู มึงทำอะไรเนี่ย ระยะนี้ต้องซองยาวแล้วป่ะ นี่ต้องให้พี่หลามใจเกเรกูจัดการ เอาไปฆ่ามันเลยนี่ นั่นน่ะเห็นหัวมันปะ เป้งและเชโป โคตรโหดโคตรอันตราย พี่หลามใจเกเรกู ถ้า ถ้าเขามาดูคลิปแล้วเห็นกูไปเรียกอย่างนั้น เขาก็รู้สึก รู้สึกน่าจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่กับคำที่กูเรียกมั้ง นะ พี่หลามใจเกเร ถ้าเราได้ไมค์มาเนี่ยเราจะสามารถที่ได้ยินเสียงเกมชัดแล้วก็เสียงพูดผมชัดขึ้น แต่น่าจะมานานแหละ เพราะมันเป็นหูฟังแบบส่งจากจีน เอ้ยไม่ใช่ ส่งจากต่างประเทศซึ่งมันนานนาน ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวก็มาละ แต่แค่พูดปลอบใจแม่งปีหนึ่งยังไม่มาเลยล้อเล่นล้อเล่น อุ้ยพี่หลามใจเกเรกู นี่ไปลบ เออ เฮ้ยล่วง เอื้อพี่หลามใจเกเรกูตาย เพื่อนจะทำแบบนั้นไม่ได้ มึงถือปืนเข้าไปชาร์จเขาไม่ได้ ตัดภาพได้เลยฉายอะไรไม่มีให้ดูหรอก ก็แบบเออ ช่วงนี้ก็ว่างๆนะ เข้า Discord มาคุยเล่นก็ได้มั้ง ผมไม่ค่อยได้เข้า Discord ส่วนใหญ่จะ เล่นแต่ message อย่างเดียวแล้วก็เรียนออนไลน์ด้วย ก็เลยจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ มันคิดอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ออกจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หลามใจเกเรกูโดนโดนลุม อุ๊ยกูเจ็บ เจ็บมาก เจ็บจริงๆ เจ็บโคตรๆ เนี่ยแค่คอยตัดเลือดไปอะ อุ้ยกูร่วง รอให้เพื่อนมาช่วยนะนะ ไม่อยากให้คลิปยาวนะตัดภาพ เย่เย่เย่เพื่อนมาแล้ว เอ้าเฮ้ยมันดันกู โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย กูวางไอวอลผิด เพื่อนมันมาบังไอวอลแล้วแม่ง ไอวอลก็ดันกู ไอ้เหี้ย ก็น่าจะใกล้จะจบเกมแล้วแต่ยังไม่จบเกมก็ ดูไปเถอะ มันคลิปไม่ยาวกว่าสิบนาที พอละ ก็เป็นเรื่องปกตินะสำหรับแรงสูงๆนะที่จะมีหลายเกมนั่นนะ มันก็เลยจะเป็นอะไรที่ยืดเยื้อหน่อยนึงนะนะ แต่ก็ไม่ได้ยืดมากหรอก แม่งวิ่งเข้าใส่กันอย่างเดียวเลย แรงแบบพวก แบบตึงๆ แบบเขาจะดูเชิงค่อยๆแคมป์มา พวกกูวิ่งเข้าใส่กัน แบบบ้าคลั่ง เออปั๊มยา รู้จักวินเมกาเปล่าไม่ใช่ พูดไปเรื่อยมันต้องเป็นวินดีเชล เป้ง เออ สวย ก็มันไม่มีอะไรให้ดูอะเออแบบมันตึง มันไม่ตึง มันตึงไหม มันไม่ตึงนะ เออ สำหรับผมนะ มันค่อนข้างที่จะอยู่ระหว่างกึ่งกึ่งกลางๆอะ ก็แบบได้ดาวฟรีมาดาวหนึ่งนะ ก็จะขึ้นแดงแล้วนะ ก็นะสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย เดี๋ยวก็คงต้องถ่ายอีกรอบนึงอะ เพราะว่าจะขึ้นแดงแล้ว แต่น่าจะไม่ได้ขึ้นแดงวันนี้นะ บาย